นโยบายการอพยพละกันของไทยกับของต่างชาติอาจารย์มองว่ามันเหมือนแตกต่างยังไงบ้าง
คนไทยเนี่ยเวลาย้ายไปอยู่ประเทศยุโรปสักพักหนึ่งสอบไอ้นู่นผ่านไอ้นี่ผ่านอะไรเงี้ยก็จะสามารถ สมัครเขาเรียกว่าผู้อยู่อาศัยถาวรเปลี่ยนสัญชาติได้นะคะแต่ว่า กฎหมายเรื่องการย้ายถิ่นและสัญชาติในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เปิดตรงนั้น คู่สมรสฝรั่งที่แต่งงานกับคนไทยย้ายมาอยู่ประเทศไทย อยู่กี่ปีกี่ปีเนี่ยก็มันไม่ได้ทำเรื่องที่จะขอ permanent residence หรือว่าขอเปลี่ยนสัญชาติได้ ง่ายๆแบบนั้น แต่ว่าเราสนับสนุนเขาในลักษณะของเป็นนักท่องเที่ยว เป็นผู้มาท่องเที่ยว เป็นผู้มาใช้จ่ายอะไรแบบนี้ เราไม่ได้มองระยะยาวว่าจะให้เขามาเป็น เรียกว่าอะไรสมาชิกชุมชนจินตกรรมของรัฐไทยอะไรแบบนี้ก็คือว่าเป็นนักท่องเที่ยวนั่นแหละอยู่นานเท่าไหร่ก็มีสถานะเป็นคล้ายๆนักท่องเที่ยวไปเรื่อยๆแม้จะเป็นนักท่องเที่ยวระยะยาวอะไรเงี้ยค่ะ